สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ ก้าวไกลตามขยี้ธรรมนัส ยื่นชวนประธานสภา ชงศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนพ้นสส นายณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์ โฆษกพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสาม นาฬิกา ทางสสพรรคก้าวไกล จะยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อส่งหนังสือดังกล่าวไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พ้นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากมีลักษณะต้องห้าม มีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และเคยจำคุกในประเทศออสเตรเลีย นอกจากนี้สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก่อนปิดประชุมสภาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รายละเอียดหลักฐานที่ตนเองและนายธีรัจชัยพันธุมาศได้อภิปรายเรื่องคุณสมบัติไป ชัดเจนว่าร้อยเอกธรรมนัสมีคุณสมบัติต้องห้าม และเจ้าตัวไม่สามารถนำหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเป็นบุคคลบริสุทธิ์มาชี้แจงต่อที่ประชุมสภา รวมถึงชี้แจงต่อหน้าสื่อมวลชนได้ แต่กลับเบี่ยงเบนประเด็น รวมถึงแจ้งความหมิ่นประมาทตน และนายธีรัจชัยที่ทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจอีกด้วย โดยนายณัฐชาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าเดินหน้าตรวจสอบความจริงต่อไปครับดังนั้นในวันพรุ่งนี้เมื่อเปิดสมัยประชุมพรรคก้าวไกลจึงขอดำเนินการตามกลไกสภาเพื่อถอดถอนบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมพ้นจากสมาชิกภาพผู้แทนราษฎรส่วนกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะนั้นใช้ชื่อว่านายมนัสโบพรหมได้ต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้าตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์แห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์เลขที่ หกศูนย์สี่สี่เก้าทับเก้าสี่ และ หกศูนย์สี่สามสี่ทับหกสี่ ลงวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยศาลพิพากษาว่าผู้ร้องแต่ละคนรับสารภาพว่ามีเจตนาเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเฮโรอีนในปริมาณที่ถือว่าสำหรับเพื่อการค้า โดยในการกระทำดังกล่าวศาลอุทธรณ์แห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์ได้มีการพิพากษาลงโทษจำคุกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหรือนายมนัสโบพรหมเป็นระยะเวลา หก ปี โดยกำหนดโทษเป็นระยะเวลาขั้นต่ำ สี่ ปี และระยะเวลาห้ามปล่อยตัวอีก สอง ปี และจากความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาเรื่องหารือบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยระบุไว้ว่าบุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งคือเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไปโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้งเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทซึ่งบุคคลใดเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไปโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการถูกจำคุกในประเทศไทยหรือในต่างประเทศก็ต้องถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามเจตนารมณ์แห่งมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยการกระทำของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้านั้นเป็นลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบจึงส่งผลให้เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บ หก แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่งผลให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์ โดยมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บ หก บัญญัติว่ารัฐมนตรีต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด ในส่วนประเด็นที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าได้ชี้แจงเป็นหนังสือขอชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นลายลักษณ์อักษรต่อประธานคณะกรรมการปปช.ว่า การถูกออกจากราชการของตนได้รับการล้างมลทินแล้วตามพระราชบัญญัติล้างมลทินในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของตนจึงไม่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญนั้นย่อมไม่เป็นเหตุให้การที่เคยต้องคำพิพากษาด้วยฐานความผิดดังกล่าวถูกลบล้างไปข้ออ้างดังกล่าวฟังไม่ขึ้นนายณัฐชากล่าวว่าทั้งนี้ตนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลขอให้นายชวน หลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้โปรดส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยการสิ้นสุดสมาชิกภาพของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และขอให้เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมลงชื่อเพื่อกู้ภาพลักษณ์ศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎรสร้างความเชื่อถือของรัฐสภาเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ